สวัสดีครับอยู่กับช่องโก๋รถไถฟอร์ดซิ่ง โอ้โห วันนี้ได้ มือสองมาขับแทน ไปธุระแป๊บหนึ่ง รถติดเลยนะครับ <laughs> มือสองมาขับแป๊บเดียวรถติดนะครับดูครับเละตุ้มเป๊ะครับเพิ่งเอาขึ้นได้ มัวแต่ไปธุระ ธกส รับจ้างใช้หนี้ไถใช้หนี้ธกส เออ มือสองขับแทนแป๊บหนึ่ง โอ้โห ดูครับ ไถอย่างโหด โอ้ครับ เปลี่ยนมือแป๊บเดียวครับรถติดเลย อ๋อดู จะติดไม่ติด รอบนี้เอามาดูเจ้าบ่อเงิน ลุยเลย ติดล็อกลุยเลยเออ เออ เออ วนนู่นเลยวนนู่นเลยวนนู่นเลยไม่ต้องถอยหรอก ดูนะครับ เจ้าบ่อเงิน ดูนะครับน้ำมัน ไม่ยากหรอกครับแต่ว่าล้อมันหมุนฟรีมันเปลืองน้ำมันนะ ไป เออ ดู คนไถก็มีรถไถฟอร์ดนะครับแต่เพลาเดียวเจ้าของนาเนี่ยแหละครับ เออ แกมีรถไถเพลาเดียวแกลงไม่ได้ แกเลยจ้างเรามาไถ เอาอีกแล้ว พอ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  เอาติดแล้วครับเดี๋ยวเอาขึ้นก่อน